เราจะพามินจะมาเล่นน้ำต่อนะจ๊ะ
ไปนะมาตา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 
เราเดินป่าเสร็จแล้ว
มาเนี่ยทบเบรยเฟส
อ๋อทับบทเบยะ
โอ้ปีหน้าได้อีกเนี่ย
อ๋อได้ ตอนนี้สร้างสายรัดเฮ้ยเย็นไหมล่ะ อ่ะให้ป๊าป๊าแกะให้ไหม
ฮะ
มินตันแกะเองเหรอ อากาศดีไหมป๊าป๊า
ดีมาก
อืม ร้อน มันต้องมานั่งตรงร่ม ไปตรงนี้ดอลลาร์คือ ไม่มีร่มให้เลย <laughs> มาแกะให้ไหม เอามาแกะ
มา
ตรงนี้กำลังดี อืม เฮ้ยไม่ทำอย่างนี้ลูก มันมาเปียก อือหือ หนุกไหม อ่ะ เอาโอ้เอาจะล้างน้ำ โอ้ยคือน่ารักแท้วะ
ฝาแฝดปะเนี่ย
ขอบคุณครับพอแล้ว thank you so โอ้ thank you
ป้าป้าป้า
ป้าป้าแป๊บแป๊บแป๊บ <laughs> พอโอเค ล้างตีนให้บอกแป๊บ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 พอ โอเคไหมมินตัน ดูโอเค อ่าฮะ happy เวอร์
เอาอีกไหมลูก
มินตัน มินตัน อ๋อ ยิ้ม ทำอะไร เล่นแค่ตรงนี้นะเธอไม่ได้เอา ปลอกแขนมานะ เธอไม่ได้เอาปลอกแขนมานะ
ไม่เป็นไรลูกว่ายน้ำเป็น
เฮ้ยเราเอาขึ้นมาด้วยนะ ยอ
นั่น นั่น
ดู มามาล้างออกให้เนี่ย โชะ อ่ะให้มามาเก็บอ่ะ โชะ อืม ฮะ โอ้ยมึงทำอะไร พ่อดื้ออีกแก มันดูมดเที่ย มีตันดูมีนะ มีตันดูมีนะ เฮ้ยจะโยนใส่กล้องมาหมาได้ยังไงไม่ได้ อย่าทำมีละอย่าทำมีละ ไม่เป็นไรไปแล้วไปแล้ว ไปมีละ
Hej Mital. Vad gör du? Vad gör du för något? ทำอะไรคะ ของเล่นเยอะแยะไม่ยอมเล่นนะ ไปเล่นถุง เอาทรายมาใส่ถุง มันรั่วพี่ตอน มันรั่ว น้ำมันออกได้อะ
หล่อสิโคเซล ปลา
ไหนวะ
อื้ออื้อ
อ๋อ
ไม่เห็นหรอก ไปไกลๆ
ทำอะไรคะ ทำอะไรคะ ทำขอกก้าเหรอคะ ขอกก้าเออ แล้วคุณแม่ทำอะไรคะ
กินมาม่า
ไหนโชว์กล้องเลยไม่ต้อง น้องทำอะไรอ่ะ
สนุกไหม happy ไหม ปี้
อืมปี
ปี้
<laughs>
อันนี้อะไรเนี่ย โถตาเหรอ โถตา โถตาอร่อยไหม ทำอะไรอ่ะ โอ้ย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 ช่วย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  อ๋อ happy ไหม no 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 ไม่ตอนไม่
ไม่ตอนไม่ทำหรอก จะเล่นดีๆเดี๋ยวจะโดนดุนะ
ป๊าป๊าช่วย คอม ตีนมันติดนะตีนมันติดสายอ่ะโอ้ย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 
โอ้โหน้ำเย็นเจี๊ยบเลย
ให้ป๊าป๊าบอกได้ด้วยเหรอ ป๊าป๊าบอกนะ ป๊าป๊าคอม อ๋อหาปลาแล้วลูกจะมาหาปลาแล้ว
ไม่น่าจะไหววะ น้ำเย็นขนาดนั้น
อ๋อก็ตอนมาร้อนๆยังอยากโดดเนาะ
แต่มันกำลังร้อนๆเลย
ไปเดินอีก ลงไปก็ไม่เย็นแล้ว ทำอะไรอ่ะมินโต้ มินโต้หาปลาเหรอ
บ้า
ปลา
คันปลาปลาฟอ คันปลาปลาโลนะ
ป้าทำอะไรอ่ะ พ่อ
หืม
จะทำอะไรอ่ะ
จะไปจับปลา จะไปช้อนปลา
เราจะไปช้อนปลากันนะคะ เราจะหาปลาไปทอดกินค่ะ เรียกไปทอดกินนี้ปลาตัวไหนอ่ะ
ทำปลาจอม
น้ำปลาจอม ไหนอยู่ไหนอ่ะ หาก่อน ปลาอยู่ไหนมีต้นหาปลาเด้ ระวังนะเปียกนะ
อยู่ไหนหมดวะ
พอจะลง
เมื่อกี้ยังเยอะอยู่เลย
เดี๋ยวมันก็ว่ายมามันอยู่ทางนู้นเนี่ย มันต้องทำอะไรมันหนักอ่ะเธอก็ยังหิ้วมาเนาะ เอาทิ้งอะ ทิ้งละ ไว้นั่นเหรอ โอเค ว้าว โหหนักแล้วเธอก็จะหิ้วลงไปทำไมล่ะ ไปอยู่ทางนู้นวะนะ
พอมันจะจับไม่มี
เงียบๆ หาปลาหาปลา มีหรอก ไปหมดแล้ว สนุกไหม ฮะ เปียกนะเปียกนะ ลึกนะ ทำอะไร อันนั้นอะไร บายแดนแด คืออะไรอ่ะ ขอก็เหรอ เอาขอกลับไปไหน แล้วเธอก็ไม่มีถุงใส่ของเล่นกลับบ้านแล้วทีนี้ ฮะ
ปลาวานปลาวานเด็กมาแล้วปลาวานตัวน้อย อยู่ข้างหลังด้วย
ลูกประวัติ ทำอะไรอ่ะ โอ้ยลมแรงดี แบดมินตันทำดีๆ ไปแล้วให้พ่อลูกเขาหาปลาก่อนสักหน่อยก็กลับบ้านแล้วนะครับ บ๊ายบาย